สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับ กับ honda mobilio นะครับ ปี 2015 รุ่น top RS สุดๆเลยนะครับ วันนี้จัดในราคา 399,000 บาท รถแสนกว่าโลนะครับ โอ้โห ไม่มากไม่น้อยนะครับ แต่เป็นตัวพิเศษตัว RS รุ่น top สีขาว ล้อแม็กสวยๆครับ ภายในภายนอกสะอาดสวยใสกริบนะครับ ประวัติดี รถบ้านแท้ๆ1,000,000%ครับ ใครที่มองหารถ Honda เป็นตัว 7 ที่นั่ง คันนี้ตอบโจทย์ครับ แล้วก็ราคาดีมากๆครับ ปีที่แล้วราคายังอยู่ 4 ปลายถึง 5 ต้นๆครับ มาปีนี้นะครับ เนื่องจากรถมือ 2 มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองทำให้ราคารถมือ 2ร่วงลงมาค่อนข้างเยอะ แต่ราคาถูกใจคนที่หารถแน่นอนสำหรับรถมือ 2 คันนี้ครับ โอ้โห Honda 4 ประตูครับ สวยๆ ใสๆ ปี 15 RS รุ่น top เลย เครื่องเดิมเกียร์เดิม พร้อมใช้ขับขี่ครับ รถอยู่กาญจนาภิเษกครับ เรามีเซลล์ใจดีครับ ดูแลทั้งกระบวนการการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ต่อโจทย์ทั้งฟรีดาวน์นะฮะทั้งดาวน์เล็กน้อยดาวน์มากนะครับ ผ่อนเบาๆ สบายๆ ให้คำตอบคุณได้ช่วยเหลือคุณได้ครับ หรือว่าคุณจะจัดสดครับ รีบมาเลยนะครับ สนใจ add ไลน์แอดมินมาที่ 0885845375 honda mobilio ปี 15 RS ตัว top สวยๆ 399,000 บาท รีบนะครับ รถคุณภาพแบบนี้อยู่ไม่นานครับ